หาทั่วเมืองเซปูน เพื่อสิได้ฝากระแตนี่บ่นี่เฮือนคุณยายเพิ่น มุงสังกะสี
นึ่งแต่เช้า
นึ่งแต่เช้าพ่นกินตอนแรงเลย
เออ
ถึงเพิ่นจะบ่มีเฮือนบ่มีซานอยู่กระต๊อบน้อยๆแต่ว่าน้ำใจเพิ่นนี่บ่าวตุกยอมรับเลย ขอบใจเด้อ
ใจเด้อแม่เด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอาไว้นี่นี่รถนี่เดี๋ยวสิได้หูพร้อม เออ ข้าว50 โลผงปลา2แพ็ค ขอบใจเพิ่นไปขอบใจ
ใจ ลุงเลือดขอบใจไอ้แม่ลายเครื่องเข้าลุงเลือดเอ้ย
ให้อยู่ดีมีแฮง
อย่าดีมีแห้งได้อย่าจิบอย่าไข่ได้
ตอนนี้ เดินทางมาฮอดแล้วท่านผู้ชมเนาะไปซื้อ ฝากระเตะเนาะอยู่โพ้นเซปูนเพื่อไปเลาะหาทั่วเมืองเซปูน เพื่อสิได้ฝากระเตะนี่บ่ธรรมดา ล่างๆ เอาฝากระเตะลง
เข่าลงบ่
บ่นี่เอาลงนี่เอาตัวนี้ลงก่อนฝากระเตะนี่
ค่อยๆเด้อ
จับเอาลงไว้ใส่ เลือกบอนไว้ บ่ถอยรถคันนี้ออกก่อน คือเก่าเนาะ ไว้ข้างๆบ่
เม็ดปลาย
ไว้เทิงบ่
ไปครับ ปลาลุ่มชูเม็ดห้าบ่
ฮะ
ปลาลุ่ม
นี่ไว้ข้างนี่
เออไว้ข้าง
ทางข้างนี่ก่อน นี่เฮือนคุณยายเพิ่นถือว่าสิมุงเริ่มมุงมื้อนี้ละ
รักอันนี้
ถือว่าไวเติบเนาะ
มันยันเวทบ่
ได้เอามาเอา เพิ่นกำลังมุง สังกะสีเนาะ อันนี้แม่นทั้งหมดแม่น เก้าแผ่น เก้าแผ่นเพื่อจะมาปลุกเฮือนให้ ยายเพิ่นนี่เนาะ เฮือนก็ถือว่าคืบหน้าไป หลายเติบท่านผู้ชมปลุกเรียบร้อย มุงสังกะสี ถือว่าแล้วแล้วนะ <laughs> เกือบสิแล้วแล้วด้านหนึ่ง มื้อนี้คาดว่าน่าจะ
ฮอดนาบ่คุณครับ
โอ้ไก่เตอร์เพื่อจะได้ฝากกระแตอันนี้ ไปเฮานะบ่โอ้โห <coughs> กายสิปูนพี่ มันบ่มี
ก่อนเดี๋ยวพี่ อย่ามารถมึงติดชอบคุณ แต่
เสาก็ถือว่าแน่นหนาท่านผู้ชมเสาเป็นเสาไม้แดง นะ ถือว่าเป็น เปลี่ยนชีวิตใหม่ของยายเพิ่นเนาะ ทีมงานก็กำลังเร่งเฮ็ดเลย ให้ได้มีเฮือนมีซานอยู่ เนาะ นี่ก็สังกะสีก็เอามาแล้วนี่ ใส่สังกะสี ອ້າວ ຖືວ່າມາຮອດນີ້ກໍ <coughs> ໄປຊື້ ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຝາແອ້ມ ເຮົາຊື້ມາແລ້ວຝາແອ້ມຮຽບຮ້ອຍ ທັງໝົດ 9 ແຜ່ນເນາະ ຊື້ມາເພື່ອຈະມາມຸງນີ້ແຫຼະ. ນີ້ທີມງານຊ່າງກໍກຳລັງພາກັນເຮັດວຽກເນາະ ມຸງຂະໜາດເຮືອນໃຫ້ຍາຍເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວ ຫຼືວ່າແມ່ເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວ ກໍຫຼັງໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ໄດ໋ລະເນາະ. ຕາມຊົນນະບົດກໍຖືວ່າໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍ ເພິ່ນຊາເພິ່ນເວົ້າກັບບ່າວຕຸກວ່າ ສ່ຳຕາຍແລ້ວເກີດໃໝ່ວ່າຊັ້ນ ຄັນບໍ່ມີບ່າວຕຸກນີ້ຕາຍແທ້ໆແມ່ວ່າຊັ້ນເນາະ. ກໍທັງໝົດທັງມວນນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈທາງຄຸນເລີດ ຮ້ານພະເຄື່ອງເລີດສຸພັນນັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເປັນເສົາຫຼັກໃນການສະໜັບສະໜູນໃຫ້ຍາຍເພິ່ນນັ້ນມີຊີວິດໃໝ່ ຫຼືວ່າໄດ້ເຮືອນຢູ່ເນາະ. ນີ້ຖືວ່າອາດຈະບໍ່ງາມ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້ານີ້ກໍຖືວ່າເຂົາເຈົ້າດີໃຈພູມໃຈທີ່ສຸດເນາະ ທີ່ມີເຮືອນມີຊານຫຼັງງາມໆ ຄືຈັ່ງຊີ້ຢູ່. ນີ້ທີມງານເຮົາ ຊ່າງເຮົາກຳລັງເລັ່ງເລີຍ. ເສົາມີແຕ່ເສົາໄມ້ແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າແໜ້ນໜາຖາວອນ ເຮັດປັບມຸງໃໝ່ໝົດ ເສົາບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ທີມງານຊ່າງເຮົາກໍກຳລັງເລັ່ງພັດທະນາ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືເດັກນ້ອຍເດ້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າມາຫຼິ້ນເຕັມຢູ່ໃນເດີ່ນບ້ານນີ້ ເດີ່ນເຮືອນ. ອັນນີ້ເຮືອນແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຮູ້ສຶກດີໃຈເດ້ ຊີວິດການປ່ຽນແປງຂອງຍາຍເພິ່ນກໍດີຂຶ້ນ ເພາະວ່າສີໜ້າສີຕາຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄດ້ ບ່າວຕຸກໄດ້ມາຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ເປັນສະພານບຸນ ປ່ຽນຊີວິດໃໝ່ຂອງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເລີຍກໍວ່າໄດ້. ທີມງານຊ່າງເຮົາກໍໄວເຕີບ ຫາກໍເລີ່ມມາເຮັດມື້ນີ້ເນາະ ຫາກໍເລີ່ມມື້ນີ້ແຫຼະ ຖ້າເຈົ້າເຮັດເນາະ ແມ່ນບໍ່? ນີ້ ມື້ດຽວໄດ້ມຸງຫຼັງຄາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄາດວ່າອີກມື້ສອງມື້ເນາະ ປະມານອີກສອງມື້ ມື້ອື່ນມື້ຮືໜ້າຈະສຳເລັດເນາະ ໃນການສ້າງບ້ານໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ. ຕົວນີ້ກໍອາດຈະເປັນໂຄງການນ້ອຍໆ ຕາມງົບເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນສິ່ງທີ່ດີໃນການສ້າງເຮືອນສ້າງຊານ ສ້າງເຮືອນແປງຊານເນາະ. ເອົາ
ຕູດເລີຍ ເຫຼືອເທົ່າໃດວະກະລະ
ຕູດເລີຍ
ເຫຼືອ 10 ຍັງບໍ່ແລ້ວເລີຍ. ເອົາບໍ່ກັນ ດຽວນີ້ນີ້ຍັງ 10 ຢູ່ນີ້
ຍັງ 10 ແຜ່ນ
ມັນຍັງຈະແຜ່ນ
ຄືຊິໄດ້ຢູ່
10 ແຜ່ນເນາະ
ຍັງ 10 ແຜ່ນ. ພັກຜ່ອນບໍ່ມື້ນີ້? ພັກຜ່ອນ ມື້ນີ້ໄດ້ສ່ຳນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂຄງການມື້ນີ້ປຸກໄດ້ສ່ຳນີ້ ຖືວ່າໂອເຄແລ້ວເດ້ນີ້ໄດ໋ເນາະ. ຖືວ່າຄ່ຳມືດແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍເວລາ 6 ໂມງລະເນາະ 18 ນາລິກາແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ນີ້ຄຸນຍາຍຊິໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สำนี้แหละเนาะยายอยู่คนเดียวนี่สบายเลย แน่นหนาถาวร เนาะมาเบิ่งบ้านคุณยายบ้านเก่าคุณยาย เฮ็ดหยังกินคุณยาย บ่แม่เฒ่า ตาจาโร ฮะ ตาจาโร
ตัวตาจ่า
<laughs> กินข้าวกับหยัง เฮ็ดหยังกินแลง
เออจ่าบัก
จ้าบังใส่ข้าวนี่บ่ข้าวนะ
เออ
โดย
โดย
ใส่ นึ่งแล้วบ่ข้าวนี่ค่อยโดยล่ะ
เอ้ย
เอาข้าวมาแต่ไสข้าวนี่เอามาแต่ไส
ตุกะติปลือจัดเบอร์
โอ้
หนึ่งแต่เช้า
นึ่งแต่เช้าพ่นกินตัวแรงเลย
เออ
โอ้นึ่งแต่เช้ากินตัวแรงข้าวนี่เอามาแต่ไสข้าวไผเอาให้
ข้าวนี้
โดย
อากี้น้องแม่อยู่บ้านปูน
น้องแม่บ้านปูนเอาให้
เออ
เอามาให้มากิน
เจ้า
อยู่ทางใดข้าวเจ้าจะไว้อยู่ใส่ข้าวโดย
ฮะ
ไม่ละโดยไปละ
โดย
เออ โดยยังบ่ทันเข้ายังบ่ทันมาน่ะอยู่ไส มีบ่เบิ้น
เบิ้น
เบิ้น
เมียนเชอะก้อนนั่น ยืมเขา
ยืมข้าวเขาเจ้ากิน
เออ
โอ้
แน่นะ
อันนี้บ่โดยนะ
มักแตงนะลูก
โอ้อันนี้มักแตง
นี่มักเชอรี่ลูกเอ้ย
ใส่คิดว่าโดยบ่แม่นเนาะ มักสลีอีก
มักเชอรี่นี่
คือมาหลายแนวแท้ คือบ่ไว้จ้า ฮะ
เบิ้นอยู่ไฮไลน์
หลาย
เออ
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ มาหายายเพิ่นจักแม่นพี่ช่างใส่พี่ช่างเพิ่นนี่มักสาลีก็เอาให้ มักแตงก็ผู้เอาให้
ทำไม
เจ้าไปให้บ่เจ้าไปให้เจ้าละเอามา
ลูกไปให้
โอ้
ไข่เบิ่งเจ้า
เจ้าเบิ่งอาเจ้า
เออ
อีดอาเจ้า
เออ
ก็เลย ให้เขาเจ้าเอามาให้ท่านผู้ชมความ มีน้ำใจ ของยายเพิ่นเนาะบ่ธรรมดาท่านผู้ชมเนาะเครื่องของอันใดที่เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็เอาให้ กาอีต้นเนาะ ความมีน้ำใจของเพิ่นถึงเพิ่นจะบ่มีเฮือนบ่มีซานอยู่กระต๊อบน้อยๆแต่ว่าน้ำใจเพิ่นนี่บ่ตุกยอมรับเลยเนาะถือว่า เห็นแล้วตื้นตันใจในความมีน้ำใจของแม่เฒ่าเพิ่น เนาะโอ้เด้อนี่ก็ ไปตักมาเนาะ
กูจุกอันไหนนางที่เมืองไงให้
สองห้า ในแต่เมืองบ่
เออกลับมา
โอ้มันหลายแนวแท้เจ้านี่เนาะหาหลายอย่างหลายอันแท้ผมไม่เท่าเอ้ย โอ้ หลายอย่างหลายแนว โอ้อีหยังอีกอันนี้
ทำไม
อาบัง
เออ
ตัวเห็นเดี๋ยวเขาจะกินเมิดหลายไปนี่ คือบอกไว้กินแน่ คือบอกไว้จ้าแน่
เจอจ้า
เจอจ้า
เออ
บูดเนาะ มีหลายเนาะ
เจ้า
พี่น้องเอ้ย ทั้งหลายเอานี่มาย่อนี่ให้เราเนี่ย เบิ่งนี่ลาเอาอีสังให้นี่ก็ทึกลึกน้องนี่ โอ้ เครื่องของเอาขึ้นรถ เครื่องของเราให้ขอบใจเด้อ
ใจเด้อแม่เด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ โอ้เครื่องของเราให้เต็มเลย เนาะเอาขึ้นหลังรถกระบะก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิมีอหย่างเซอร์ไพรส์เราคือกันมาลัง มาเอาลง เครื่องของแล้วนี่ เบิ่ง ล็อก เบิ่งแล้วให้เฮาทั้งหมักแตงหมักเต้าสาลีหน่อไม้ครบสดเอานี่มาหามสองคนจังแพ้ เนี่ยมีแนวเซอร์ไพรส์เราคือกัน นะเอามา เอากับข้าวสาร50 โลเด้ เนาะครับสนับสนุนจาก ลุงเลิศเนาะเอาอัดก้อนเป็น ไป ให้เราเอารีบก่อนเด็กน้อยรีบก่อน เอาไว้ไว้นะ
นี่
ฮะอย่าฟ้าวนี่เอาตัวนี้ก่อน นี่เอาไว้นี่นี่รถนี่เดี๋ยวสิได้หูพร้อม นั่นละ โอ้มันสิบ่ฮักสิบ่เข้านี่เนาะหาไว้ดีๆเด้อให้ลูกชายหามเขาเด้อ
ไป
ยินบ่ อันเอาปุกขึ้นเนาะปุกขึ้น ยันมันนะ เอามาเอาลงมาโลดตัวซื้อนะ เอาตัวซื้อลงมาพร้อม อันนี้ข้าวสารนี่50 โล
เอาไป น้ำไปไปเด็ด
มอบให้เจ้า
โดยเด็ด
แกะthôi này này mới cho tăng tay lòngอะไร nè ta ê tay lòng
ผลต้มมักสลีให้อีก
เอ้า
อันนี้แม่นหมดนี่ สลีเจ้านี่เนาะต้มให้ทีมงานสร้างกิน อู้น้ำใจเรานี่งามมาลี อันนี้เข้าหาบ่อนไว้เด้อ เอาหาบ่อนไว้ดีๆได้จนให้ฝนตกแล้วได้มาทีเดียวได้
เอ้ย
นี่ เอาป้านี่เอา เอาออกแล้วเดี๋ยวสิถ่ายรูปพร้อม แบบ แบบเอาอันนี้ออกให้เห็นตรงตัวนั้นคือกันมีคือกันเอาว่างเทิงมีนั่นแหละ เอามานี่จับกล้องให้อ้ายอาเซียเองจับเตียง จับอยู่นี่บ่ให้เด็กน้อยผู้แก้ทรงแก้เสื้อเข้ามาเด้ออยู่ใน มันอันนั้น อ้าว มี2แก๊ส มาม่า2แก๊ส น้ำปลา เด้อ อันนี้ มียังเจอนี่
บอย
บอย อันไหนดิ
เป็นนัว
เป็นนัวกินอยู่บ่เป็นนัวนี่
กิน
จ้าบ่
จ้า
จ้าเนาะจ้านี่ แล้วก็นี่ปงปลาข้าว50 โลปงปลา2แพ็คเนาะเกลือ2ถุง เป็นนัว อันหนึงห่อหนึงน้ำปลา แล้วก็มี นำมามอบให้เจ้า เด้อ ให้เจ้ากิน กุ้มดนอยู่บ่ โดนเนาะ
ดุน
<laughs> ดูเนาะ
เออดุน
ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีลูก
ดีใจเนาะ
เออ
มีหยังจะบอกลุงเลิศบ่บอกลุงเลิศดูลุงเลิศลุงเลิศสุพรรณเอาบอกเพิ่นดูเอาบอกเพิ่นเอาขอบใจเพิ่นไปขอบใจ
ได้ ลุงเลือดขอบใจให้แม่ไล่เครื่องเข้าลุงเลือดเอ้ย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อย่าดีไม่แห้งได้อย่าจิบอย่าไข้ได้ลุงเลือดเอ้ย
อืม
แม่ นายเตอะ
แม่ไม้
อย่าเบิ่งลูกลูก แพงลูกแม่นี่
อันนี้คือความรู้สึกจากเพิ่นเอ้าปลายบรูเลย
ชื่อก่อนนายกหลังจอยอินจะตะก็ก่อนอันบ้านอันชวน
นี่
<coughs> อากีเจ้าลังอ่อนปีดอยเวเชอะ เนี่ยก่อนบาไปเนี่ยละอ่อนบุญอ่อนยืนอ่อนตะ การเวียดกลาละอ่อนชอบ
อืม
เกิดเมืองแข้ง
เอา
อย่างแม่ละอ่อนปลายปลางจอยอี
อืม
สั้นไปอัดตู้มัน หมดบ่ เอาเปมานี่เปดูเปไว้แนวใด น้อยเปแนวใด
<coughs>
เว้าคือเมื่อกี้เปน้อยๆก็ได้บ่เปหลาย
เราอวยพรให้อยู่ดีมีแฮง
อันน้อย <laughs> อันน้อย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ขึ้นให้ได้เงินได้คำมื้อหน้ามื้อในเนาะ
ให้ได้เงินได้คำมื้อหน้ามื้อในเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
เออ
เดี๋ยว
สุขภาพเข้มแข็ง
สิแปลให้ฟังก็คือลาวเฮาแปลนี่แหละแต่เราเว้าบ่เป็นได้เว้าซ้ำนี่เว้าได้ซ้ำนี่ถือว่าดีเด้ท่านผู้ชมไหมถือว่าสุดยอดแล้วมีของฝากของต้อนครบสุดดีใจมกดีใจที่ว่าทาง ลุงเลิศสุพรรณเนาะ ร้านพระเครื่องเลิศสุพรรณที่เพิ่นได้ เป็นกำลังหลักหรือว่าแรงหลักที่ให้บ่ตุกนี่เป็นสะพานบุญเนาะมาช่วยเหลือคนยากคนจนแท้ๆคือดังที่เห็นในการนำกันนี่แหละเนาะก็ถือว่าเพิ่นนี่ขออวยชัยให้พรให้คุณเลิศสุพรรณนั้นร้านพระเครื่องเลิศสุพรรณนั้นจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นว่าเนาะ ทานมา100ก็ขอให้ได้กลับไปเป็นพันเท่าเนาะหมื่นเท่าแสนเท่า เนาะแล้วก็สิ่งสำคัญอย่าเจ็บอย่าจนให้ลุงเลิศนี่ โชคมาร่ำรวยเนาะประมาณนั้นที่เพิ่นเว้ามานะเนาะสุดแล้วแต่เป็นความดีแต่ว่ายอมรับน้ำใจของแม่เพิ่นเนาะที่ว่า เอาเครื่องของมาให้คือจังซี่ก็คือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นก็คือทาง ลุงเลิศเพิ่นเอ่ยมาเพิ่นบอกมาว่าให้บ่ตุกนี้มาเป็นสะพานบุญให้ก็คือ ที่บ่ตุกไปซื้อฝากระแตะเนาะเพื่อจะมามุงบ้านหรือมาข้างบ้านนี้ก็คือเพิ่นให้ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง หมายความว่าเป็นวัตถุที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือข้าวเนาะข้าวเนี่ยเพิ่นได้ไปขอจากพี่จากอ้ายจากน้องมากินมาบรรเทาทุกข์ในแต่ละวันเราก็ซื้อมาเลย50กิโลก็อาจจะบรรเทาทุกข์หรือว่าช่วยเหลือเราในเบื้องต้นไปหลายเติบแล้วก็มีปลากระป๋อง2แพ็คเนาะแล้วก็มีเกลือนี่2ห่อ2ถุงแล้วก็เป็นงวดถุงนึงน้ำปลานี่เนาะแล้วก็มีซองแก๊สเนาะอันนี้คือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้แม่เฒ่าเพิ่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีๆที่ว่าประตูนี้ก็รู้สึกดีมกดีใจหลายที่ได้เป็นตัวแทนมา เป็นสะพานบุญเชื่อมสะพานบุญให้กับ คนทุกข์คนยากก็คือทางแม่เฒ่าคนนี้อยู่ทางบ้าน ຊ່ວງໃຕ້ເນາະ ເມືອງນອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈລຸງເລີດ ຂໍໃຫ້ລຸງເລີດນັ້ນຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືອອກໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກເນາະ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ເງິນກີບກໍໄຫຼມາ ເງິນໂດລາກໍໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າ ເງິນບາດກໍໃຫ້ໄຫຼມາເທມາເນາະ ສິ່ງສຳຄັນຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເດີລຸງເດີ ຂໍໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຄົນຍາກແບບນີ້ຕະຫຼອດໄປນະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ຟ້າວປິດ ເອົາຕໍ່ເລີຍເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະຄືເຄື່ອງຂອງທີ່ມາເອົາມາໃຫ້ແລ້ວ เราก็มีเครื่องของฝากของต้อนนี่เต็มที่เลยในหลังรถนะ บ่ว่าจะเป็นหมักแตงเนาะ เป็นหน่อไม้เนาะ เป็นอีหยังอีกที่เราให้นะ หมักแตงหมักสาลีอีกเนาะ
มักสลี
มี 3 อย่าง ถือว่าน้ำใจของแม่เฒ่าเพิ่นเฮาบ่อยากเอาเพิ่นก็เอาให้
หน่อไม้
อันนี้ก็คือน้ำจิตน้ำใจเนาะ ถือว่าลาวได้คิดเห็นสิ่งที่บ่ตุกนี่อำนวยความสะดวกหรือว่าสร้างให้ลาวเนาะ ในจุดๆหนึ่งนั้นก็ถือว่าลาวก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีๆเนาะ มอบให้บ่ตุก แล้วก็ทีมงานทั้งหมดนี่เนาะ มาอยู่นี่เราก็ต้มสาลีเนาะ หรือว่าจี้สาลีเนาะ หามักเต้ามักแตงมักเต้าแนวอยู่แนวกินนี่ให้บ่ตุก หรือว่าให้ทีมงานนั้น ถือว่าอันนี้คือน้ำใจอันประเสริฐของยายคนหนึ่งที่ว่าบ้านก็แทบจะบ่มีอยู่ แต่ว่าน้ำใจลาวนี่ยอมรับเลยเกินร้อยท่านผู้ชม อันนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจยายอีกเทื่อหนึง ขอบอกขอบใจเด้อยายเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เลย
อยู่มั่นอยู่ยืนเด้อ
เลย
ข้อยลืมอย่างหนึ่งข้อยลืมซื้อยากินข้าวแซ่บให้เจ้า
เออ
ซื้อหลายแนวไปเลาะซื้ออันนี้ก็ปักหลายๆแล้ว ก็เลยลืมเนาะ ไปเลาะไปหาฝากระเตะย่านบ่ได้ให้ฝากระเตะให้เจ้านี่ก็บ่ธรรมดา ก็เลยลืม เดี๋ยวค่อยมามื้ออื่น เดี๋ยวค่อยสิซื้อมาให้อีกเด้อ ซื้อยากินข้าวแซ่บเด้อ
ยืมเงินหน่อยอยากชื่อหมูอยากชื่อยา
ซื้อหมูซื้อยา ซื้อไปยังหมู
มุงกลาง
โอ้ซื้อมุ้ง
เออมุ้ง
อยากได้มุ้ง
นบไข่นี่ลายมุง
โอ้อยากได้มุ้ง อยากได้มุ้ง เดี๋ยวขึ้นเฮือนใหม่เฮาสิซื้อให้
เออเออเออ
ขึ้นเฮือนใหม่เด้อ
ถอยนี่จี้ไว้ฮะ
เอออยากได้มุ้งดีแล้วเป็นความคิดเพิ่นอยากได้มุ้งก็คือป้องกันพยาธิไข้เลือดออกหรือว่ายุงลายภาษาบ้านเฮาเนาะ
อืม
เอ้ากลับไปเด้อไปเท่าเด้อไปเด้ออยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน
ถอย เลย
อยู่ดีมีแฮง เอา